สวัสดีครับ เอาใหม่แล้วกันครับสำหรับ ไลฟ์นี้นะก็จะเรียกว่าหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ เมื่อกี้พอดีสายมีสายเข้าแล้วมันเด้งออกครับเอาเอาใหม่ครับ เริ่มต้นใหม่แล้วกันครับ ก็ตามหัวข้อ topic ที่ตั้งเป็นไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ ยุติโครงการจะนะชั่วคราวนะครับ หลังศึกษาพบผิดมติครม.นะครับ ส่วนรายละเอียดที่ไปที่มาเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับ โครงการจะนะที่จังหวัดสงขลาเนี่ย ที่ผ่านมาครับในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยที่เป็นโครงการหนึ่งที่ดึงดูดที่น่าสนใจครับที่เรียกว่าฝ่ายค้านเขาไปทำการบ้านและมาเพื่อจะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับก็คือมทสองนั่นแหละครับสำหรับประเด็นเรื่องโครงการจะนะนะซึ่ง รายละเอียดที่ไปที่มาเนี่ยผมไม่ลงลึกครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ ผิดกฎมงกฎหมายไปเอาเป็นว่ามีการอภิปรายส่วนข้อมูลหลายคนคงรู้แล้วว่าเขาอภิปรายในประเด็นไหนครับสำหรับใครที่อยู่ในแถบจะนะแถบสงขลาที่รู้ข้อมูลก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับประเด็นดังกล่าวได้แล้วกันไม่ลงลึกนะครับและหลังจากจบการอภิปรายไม่ไว้วางใจ วันนี้ครับ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงครับการดำเนินการขยายผลขยายผลเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมครับ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนไปสู่เมืองต้นแบบสี่นะครับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าครับ ยาวพอสมควรครับแต่เอาเป็นว่าหลังจากนี้ผมจะขอพูดสั้นๆว่าโครงการจะนะละกันนะครับซึ่ง <coughs> คณะ ทำงานที่เรียกว่าตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าวนี่ได้มีข้อสรุปออกมาครับหลังจากมีการตรวจสอบแล้วพบว่า โครงการจะนะนี้ทำผิดมติครม.นะครับ ผิดอย่างไรนะครับ ประเด็นที่เขาให้ยุติโครงการชั่วคราวเนี่ยผิดอย่างไรนะซึ่งรายละเอียดเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยครม.ได้ให้ความเห็นชอบในแผนงานแล้วและ แต่ทาง แต่ทางครม.เนี่ยมีเงื่อนไขว่าให้ทางสอบต.กับสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ย ไปศึกษาร่วมกันไปศึกษาร่วมกันครับ แต่จากผลการตรวจสอบเนี่ยเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสอบต.เนี่ยไปดำเนินการโดยลำพังครับ ทางสภาพัฒน์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการศึกษาโครงการนี้ อะไรทำนองนั้น และที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกว่ามีการทำประชาพิจารณ์ที่ ไม่ถูกต้องตามรูปแบบขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ นะครับนี่แหละครับเป็นสาเหตุในการสั่งยุติโครงการนี้ชั่วคราว ซึ่ง จากนี้ไปนะครับทางเรียกว่าคณะทำงานเนี่ยเขาจะมีการส่งหนังสือไปถึง ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบตนี่แหละครับให้ยุติโครงการไว้ชั่วคราวก่อนนะครับ ซึ่งอาจจะต้องเรียกว่าถอยหลังกลับไปนับหนึ่งใหม่นะครับเพราะถ้าทำต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าอาจมีตาอาจมีปัญหาที่จะเกิดขึ้น ตามมาในอนาคตก็เป็นได้เพราะฉะนั้นถอยหลังกลับไปครับเริ่มนับหนึ่งใหม่ว่าอย่างนั้นครับนี่เป็นรายละเอียดข่าวสารเกี่ยวกับโครงการจะนะครับที่เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในบ้านในเมืองก็หยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับไลฟ์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ